ก็สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้บอกใช้ไอทีก็จะมาแชร์วิธี ลบประวัติการดูบน Google หรือว่าล้างประวัติการค้นหาบนเว็บไซต์ใน Google เหตุผลที่เราต้องลบประวัติดังกล่าว ก็เพื่อเคลียร์ประวัติที่เราเคยค้นหาเคยเข้าชมที่ผ่านมา เพราะว่าเราใช้งาน Google ไปนานก็จะทำให้เกิดอาการช้าหน่วง อืด และก่อให้เกิดเป็นไฟล์ขยะหรือว่าไฟล์แคชสะสมครับผม วันนี้ก็จะมาบอกวิธีลบกันครับ โอเค ขั้นแรกก็ให้เราเข้าไปที่แอป Chrome เนาะ แตะเข้าไป จากนั้นก็ให้เราแตะตรงที่ 3 ขีดด้านบน แตะประวัติการเข้าชม เมื่อเราเข้ามาหน้านี้ก็จะเห็นประวัติต่างๆที่เราเข้าชม ซึ่งจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับการใช้งาน ของเพื่อนๆที่ผ่านมานะครับ ของผมก็จะมีไม่เยอะเพราะว่าเคยล้างประวัติก่อนหน้านี้แล้วครับผม จากนั้นก็ให้เราแตะตรงที่ล้างข้อมูลการท่องเว็บ แตะเข้าไปเลย เมื่อเราแตะเข้ามาหน้านี้เขาก็จะมี 2 รูปแบบให้เราเลือกนะครับ ก็จะมีในแบบพื้นฐาน และก็ขั้นสูง ในแบบพื้นฐานก็จะมี 3 ตัวเลือกนะครับ ก็จะมีประวัติการเข้าชมที่เลือกดู คุกกี้และข้อมูล เว็บไซต์ และรูปแบบและไฟล์แคชนะครับ สามารถเลือกช่วงเวลาที่เราต้องการลบได้อีกด้วย โดยแตะไปตรงที่สามเหลี่ยม เขาก็จะมี 5 ตัวเลือกครับผม ก็จะมีชั่วโมงที่แล้ว 24 ชั่วโมงที่แล้ว 7 วันที่แล้ว 4 สัปดาห์ที่แล้วเนาะ และก็ตั้งแต่ต้นที่เราเริ่มใช้งาน อันที่ 2 ก็จะเป็นขั้นสูง ก็จะมี 5 หัวข้อให้เราลบครับผม ก็จะมีประวัติการเข้าชม คุกกี้ รูปภาพและไฟล์แคช รหัสผ่านที่บันทึกไว้ ข้อมูลแบบฟอร์มที่ป้อน และก็การตั้งค่าเว็บไซต์ เราต้องการลบอันไหน หรือว่าต้องการเก็บอันไหนก็สามารถเลือก ติ๊กได้เลยครับผม ต้องการให้เก็บรหัสผ่านที่บันทึกไว้ ก็ ติ๊กออกได้เลยครับผม จากนั้นก็ให้เราเลือกช่วงเวลาที่เราต้องการลบ ก็แตะตรงที่สามเหลี่ยม ก็จะมี 5 รูปแบบเหมือนกันครับผม ก็จะมีชั่วโมงที่แล้วจนถึงตั้งแต่ต้นที่เราเริ่มใช้งานครับผม ผมต้องการลบทั้งหมดก็แตะตรงที่ ตั้งแต่ต้น แล้วแตะล้างข้อมูล เมื่อเราเข้ามาหน้านี้เขาก็จะถามเราอีกครั้งว่าเราต้องการเก็บข้อมูลอันไหนไว้บ้าง และต้องการลบทั้งหมดไหม ผมต้องการลบทั้งหมดก็แตะล้างได้เลย โอเค เขาก็จะเด้งมาหน้านี้ ประวัติการเข้าชม หรือว่าประวัติการค้นหาของเราบนเว็บไซต์ก็จะถูกลบไปทั้งหมดแล้วนะครับ เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ ผมก็จะมาแนะนำการลบแบบอัตโนมัติ เพื่อว่าเพื่อนๆและท่านผู้ชม ลืมเวลาที่ใช้งานสมาร์ทโฟนไปนานไม่ได้เข้ามาเช็ค ดูประวัติการเข้าชม เราสามารถเลือกลบแบบอัตโนมัติได้ครับผม โอเค ก็ให้เราแตะตรงที่ หน้าโฮมหรือว่า สัญลักษณ์รูปบ้าน ข้างบนครับผม ก็ให้เราแตะเข้าไป จากนั้นก็ให้เราแตะตรงที่ 3 ขีดนี้ แตะประวัติการค้นหา แตะคำว่าลบอัตโนมัติ ก็แตะเข้าไป เมื่อเราเข้ามาหน้านี้เราสามารถเลือกได้ว่าให้แอปลบ ประวัติการค้นหาหรือว่าการเข้าชมแบบอัตโนมัติ ก็ให้เราแตะตรงที่ สามเหลี่ยมนี้ครับผม เขาก็จะมีตัวเลือกให้เรา 3 ตัวเลือกครับผม ก็จะมีเลือกลบประวัติ 3 เดือน 18 เดือน หรือว่า 36 เดือน ผมก็จะเลือกลบแบบระยะสั้นๆนะครับ ก็คือ 3 เดือน แตะถัดไป เขาก็จะบอกว่าบันทึกค่ากำหนดแล้ว แล้วเราก็แตะรับทราบ โอเค เพียงเท่านี้ทุกๆ 3 เดือนเขาก็จะลบประวัติการค้นหา หรือว่าประวัติการเข้าชมบนเว็บไซต์ หรือว่า Google ของเราแล้วครับ โอเค นอกนั้นเรายังสามารถลบไฟล์แคชไฟล์ขยะ แอป Chrome ได้อีกด้วย ซึ่งจะทำให้โทรศัพท์ของเราเร็วขึ้น เพิ่มความจำ ของเราได้อีกด้วย โอเค ก็ให้เราออกจากแอป Chrome ก็ให้เราแตะครั้งที่แอป Chrome เนาะ ก็จะกดข้อความขึ้นมา ของผมก็จะกดรายละเอียดแอปพลิเคชัน บางเครื่องของเพื่อนๆและท่านผู้ชมก็จะขึ้นคำว่าข้อมูลแอปเนาะ และอันที่ 2 ก็คือส่งไปยังเดสก์ท็อป หรือว่าบางเครื่องของท่านผู้ชม แตะเข้ามาแล้วไม่ขึ้น แบบนี้ก็สามารถแตะไปที่การตั้งค่าแล้วแตะ หาคำว่า แอป หรือว่าการจัดการแอป หลังจากนั้นก็เข้าไปที่แอป Chrome เนาะ โอเค ก็ให้เราแตะรายละเอียดแอปพลิเคชันเข้าไปได้เลย เข้ามาหน้านี้ก็ให้เราแตะตรงที่ ที่เก็บข้อมูลและแคชบางเครื่องของเพื่อนๆก็จะขึ้นคำว่าที่เก็บข้อมูลเนาะ ก็ให้เราแตะเข้าไป เมื่อเราเข้ามาหน้านี้ก็ให้เราสังเกตคำว่าทั้งหมดของผมก็จะมี 107 MB เนาะ และที่สำคัญให้เราสังเกตคำว่า cache ของผมก็จะมี 13.55 MB เครื่องของเพื่อนๆและท่านผู้ชมจะมีไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละท่านนะครับ โอเค จากนั้นก็ให้เราเลือกล้างแคชได้เลยครับผม ให้เราสังเกตคำว่าแคชตอนนี้เท่ากับ 0 แล้วนะครับ และทั้งหมดก็ลดลงมาแล้วครับ แต่แนะนำเพื่อนๆห้ามแตะล้างที่เก็บข้อมูลตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราแตะแล้วข้อมูลทั้งหมดบนแอป Chrome จะหายไปนะครับ เหมือนกับแอป Chrome ที่เราโหลดมาใหม่นั่นเองครับ นี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยแก่เพื่อนๆและท่านผู้ชม ก็ลองนำเอาวิธีเหล่านี้ไปปรับใช้กันนะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ